สวัสดีจ้าพี่น้อง เสียงยายแดงกินพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ พามาเที่ยวแถวนาฝ้ายค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปนี่เด้อจ้าสถานที่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ มันสวยงามค่ะขออนุญาตถ่ายเนาะจ้ะเนาะ นะจ๊ะ มันภูเขาเนาะค่ะเนาะ บ้านนาฝ้ายเด้อค่ะเด้อบ้านนาฝ้ายขอนแก่นค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อจ้ะ มันงามจ้ะ ก็คิดฮอดพี่น้องเราทุกคนเนาะค่ะ พอมาเจอหม้องงามๆก็อยากถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่ง งามบ่จ้ะพี่น้องมันนะ เสียงเขียดก็มีค่ะ อาร์ติซันเลยเนาะค่ะเนาะ อยากให้พี่น้องเราเบิ่งงามๆนะ น้องมาเบิ่งดอกจำปาเนาะเอ้ย ดอกจำปีค่ะบ่แม่นดอกจำปาเนาะค่ะเนาะ แดงว่าผิด จ้ะ อันนี้ บ่ฮู้กันว่าต้นอะไรนะคะ ถ้าพี่น้องเบิ่งอ้อมๆเนาะค่ะเนาะ เสียงเขียดเสียงนกเนาะค่ะเนาะ ยังให้พี่น้องเราเบิ่ง มันงามค่ะ ภูเขาก็งาม แดงไม่เห็นมองงามๆยังให้พี่น้องเราเบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ สวยงามป่ะจ้า อันนี้เป็นห้อง ได้ดูห้องคอยมันอนุ ขออนุญาตไทยห้องคอยเนี่ยจ้างามแท้นะ นะ ห้องคอยก็งามงาม อยากขึ้นไปค่ะ อยากให้พี่น้องเขาเบิ่งมองงามๆเนาะค่ะเนาะ ทุ่งหญ้าก็งามเนาะค่ะเนาะ โอ้นะมันก็รีสอร์ทอีกไหมเนาะครับเนาะ เขาเป็นรีสอร์ทเป็นอันนี้เนาะค่ะเนาะงาม มีแต่งามๆ ค่ะ จ้า ดูของสวยของงามกันแล้วก็อย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวเฮาเนาะค่ะเนาะ ไข้เลือดออกก็อีมา ไข้โควิดก็บ่เบิดเนาะค่ะเนาะ แล้วยายแดงก็เป็นห่วงพี่น้องเฮาเบิดทุกคนเนาะค่ะเนี่ย งามบ่ค่ะเนี่ย โอ้ งามงามค่ะ เป็นเปลเป็นอันนี้ให้คนนั่งเนาะค่ะเนาะ ถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะค่ะ ก็ยายแดงก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ยกให้ดู ยกให้พี่น้องเฮาดูของหม่องงามเนาะค่ะ เอาจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะนะ สวัสดีจ้า พี่น้องเฮาโชคดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า